วอเมยเควอเมยเควอเมยเคปูลูปิว
ปูหรือ
เอ่อมาแล้วมาแล้ว
ไปไงวะปูหรือปิวปูหรือปิว
เฮ้ยวอเมยเควอเมยเคปูลูปิวปูลูปิว
คางลัง
ไอไอ
อะไรวะคงลง
ข้างล่างข้างหลังข้างคงลงข้างล่างข้างหลังข้างอิมไม่ทันเนี่ยคือปูลูปิวปูลูปิว
ปิ้วเนี่ย
ปูรูปิว
ปูปู
รูปิวปูรูปิว
ปูหรือปิ้ว
ปูลูปิวปูลูปิว
ปูหรือปิวปูหรือปิว
ปูลูปิวปูลูไอเนี้ยไม่ทัน
มันเร็วไงปูหรือปิวปูหรือปิว
ขออีกทีได้ไหมฮะ
หนึ่งสองสาม
เควอไม่เควอไม่เคปูลูปิวปูลูปิวข้างหลังข้างคงลงข้างหลังข้างหลังข้างคงลงข้างหลังข้างหลังข้าง
คงลงคางหลังคางหลังคางขอฟังอีกรอบหนึ่ง
ไม่ทันในตรงปูลูปิวอ่ะ
ปูหรือปิวเข้าไง
วอไม่เควอไม่เคปูลูปิวปูลูปิว
อ่ามันขึ้นเลย วอไม่เควอไม่เควอไม่เคปูปิวปูหรือปิว
อันนี้มันสี่อัน
คางหลังคางหลัง
มันอันสี่อันมันไม่มันไม่ใช่สี่มันจะเป็นสามสองสี่
อ่า
เอามา
ได้ได้รอบนี้ได้เลย
มา
มองกล้องก่อน
มา
หนึ่งสองสาม
วอไม่เควอไม่เคปูลูปิวปูลูปิวปูลูปิว
ข้างหลัง
เกินเกินอ่ะ
คงลงคาง
หลังข้างหลังข้าง
คงลงคางหลังคางหลังคาง
คงลงข้างหลังข้างหลังข้าง
โอ้
รอบสุดท้ายอีกรอบ
โอเคครับได้ปะโอเคปะ
ได้ ปูหรือปิวปูหรือปิว
ข้าวนะนำนะไอ้ปูลูปิวอะ
ไม่ไม่มั่นใจเลยว่ะเนี่ยไปผมพาไป
หนึ่งสองสาม
โอเควอไม่เควอไม่เคปูลูปิวปูลูปิวปูลู
คงหลังคางหลังคางหลังคางคง
ลงข้างล่างข้างหลังข้างคงลงข้างล่างข้างหลังข้างคงลงข้างล่างข้างหลังข้างคงอ่ะสี่แล้วเหรอ
ใช่ จบแล้วไอ้ปูหรือปิ้วปูหรือปิ้วนี่แหละตรงนี้แหละที่ยากสุด